สบายดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงโมสาวไซยะ <laughs> มื้อนี้เฮาเฮาอยู่ไสเกาะ
ห้วยเลิก
มื้อนี้เฮาอยู่เฮือนเลิกกาเป็นมือพักของเหมือนอินพักโรงเรียนของเหมือนอินก็เลยว่าสิเป็นมือว่างๆอะนะก็เลยมารับจ้างงัดมันต้นแม่นบ่ <laughs> มารับจ้างงัดมันต้นเพื่อเอาเงินไป ใช้เวลาเฮาไปโรงเรียนหั้นนะ แม่นบ่
แม่น
ปกตินี่รับจ้างมือนึงได้เท่าใด
แสนห้า
มือนึงได้แสนห้าทุกคนกาถ้าตีเป็นเงินบาทกาน่าจะสองร้อยสองร้อยกว่าบาท เนาะ อันนี้เฮากลับมาฮอดกลางครึ่งทางแล้ว และตอนนี้เฮาก็สิลุยไปต่อเพราะว่ายังบ่ฮอดเทื่ออันนี้ห้าก็ฮอดครึ่งทางเมื่อกี้ลืมถ่ายอันทางที่เข้ามาให้เบิ่ง มันก้อนบักหินน่ะก้อนบักใหญ่ๆคันผู้ใดขี่รถบ่เป็นก็คือลมแม่นบ่เพราะว่าอันนี้ก็เคยลมมาเทื่อนึง <laughs> ย้อนว่าหินใหญ่เกินเนาะ ไปตอนนี้เขาก็ที่เดินทางไปต่ออีกเพราะว่ายังบ่ฮอดเทื่อไป
ไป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 
บรรยากาศคือว่าดีที่สุดเลยทุกคน ทางนี้กา เป็นบอนเขาจะงัดมันต้นแต่ว่าเขางัดมันแล้ว แล้วแต่ของเฮาอันนี้บ่แล้ว ว่าเฮาเฮ็ดลายเด้เนาะ <laughs> ขี้ฝุ่น หน้าแท้หน้าว่าถ้ายามอัน ยามฝนนี่มาบ่ได้เลยเด้รถจักรนะก็จะเอาแต่รถซิงค์มาอย่างเดียวเนาะ ป้าเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่มันต้นมันต้นทุกคน นี่ บรรยากาศคือดีอย่างบ่คักเลย อันนี้ <laughs> ทุกคน ทุกคนว่าอัน จุน้องนี่อัน ไปงัดมันต้นหรือไปนอน ก็คือแบบ เขาเตรียมสากมายังสาดสาดอย่างเดียวเลยอย่างดีเลย เอารถเขาเจ้า รถไผวะ โอ้โห เพิ่นเก่งขนาดเดียวเพิ่นขับรถนี่บ่ธรรมดาฟังเพิ่นขับรถ มื้อนี้กะน่าจะใส่เสื้อแปลกๆเด้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นเสื้อของชนเผ่าอิหยังเสื้อของมิตา <laughs> ลากมานุ่ง อืม นี่ เอาสาดไปปูนอนดีกว่านะทุกคนจักสิเฮ็ดเวียกหรือบ่เฮ็ดบ่จัก <laughs> อันลานกะ ไป งานมันต้นเพื่อรับจ้างเพื่อเอาเงินไปโรงเรียนส่วนผู้หน้ากะเออตายแล้ว <laughs> ส่วนผู้หน้ากะคือรับจ้างเอาเงินไป ซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าอย่างเดียว <laughs> อันก็คือเนี่ยเขาบอกว่า คนงามคนงามย้อนแต่งไก่งามย้อนคนอืม นี่ เดี๋ยวเฮาซีเอาถนนให้เบิ่ง นี่ นี่ก็ข้ามน้ำขวนะก็น้ำเด้นี่ ข้ามน้ำแต่ก่อนมันเป็นน้ำห้วยที่มัน กว้างแต่เดี๋ยวนี้แบบว่าคนจีนนะเนาะ คนจีนเขาเจ้ามาเฮ็ดส้นกล้วยอยู่พีแล้วก็เลย อัดน้ำหืมบ่อยากลงเลยข่อย <laughs> อัดน้ำแล้วน้ำห้วยก็เลยแบบห้วยน้อยหมดเลยตะกี้มาเก็บห้อยอยู่พีเด้ อืม เย็นมาก อืม ยางค่ะเฮา นี่ อันนี้ก็เขาก็เริ่มสิปลูกไม้อีกแล้วงัดออกใส่ปั๊บ งัดแล้วก็ใส่เลย <sighs> เหนื่อยมากเลยให้ฉันขี่รถด้วย เอาดีๆเด้ อย่าพาข่อยล้มเด้ <laughs> ข่อยคือว่าบ่มั่นใจวะ มันไก่บ่ ก็คือตอนนี้เขาขี่รถไปบ่ได้แล้วเขาก็เลยจะจอดมองนี้เนาะวันนี้เขาก็สิย่างไปโต <laughs> เมื่อยบ่ย่างหั่นน่ะ
แล่นเนาะ
แล่นบ่ กันว่าเขาย่างมานี่ย่างมาฮอดแล้วเขาบ่อยากงัดเลยมันต้นนี่ เนาะ มันเมื่อย กะสิแล้วแล้วบ่แม่นว่ะ เนาะ เออบุกเลย ถนนมีไว้บ่ไป
โอ้
เออมื้ออื่นค่อยซักก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยซักเอา <laughs> เออ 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 เอาหน้าคอปั้วอย่างไร เนอะ ป้า เออ เย็น เย็น เอาดีๆเด้ เออ คือกับเฮาเฮ็ดเล่นเลยเนาะ แม่นบ่ เด็กน้อยเขาก็สิตัดจังซี่
จัง
เอา บ่ว่า เอาให้หมดกองนั่นเลย เออ
ค่ะ
นี่ ใหญ่ยาว โอ้ อันนี้เป็นกีบบ่
อืม
เป็น เอาเวลาเขาไปอันนั้นไปเผากินได้บ่
ไม่หิว
ได้บ่ทาแหละ
คนเดียว
อ่า อ่า โอ้ยตัดตัดแล้วก็ น่ะน่ะ น่ะ น่ะ นี่ นี่นะ
หึ
กระทาก่อน มันอัน บักใหญ่ๆหัวมันใหญ่แท้ใหญ่ว่า ป้าถูก คันข่อยบ่รวยปีนี้ปีหน้าข่อยก็รวยคือเก่า นี่ของแท้ต้องตรงนี้ นี่ไง ของแท้ นี่ นั่น เออ อันนี้ก็คือของปลอม
<laughs>
ว้าย อันนี้ก็ของปลอม เอาแล้ว งัดแล้วบ่ งัดทางงัด เบิกอันงัดใหญ่กว่าเจ้าอีก เห็นไหม ใส่ เอาสโลสเลแล้ว หนึ่งสองสาม เออ ยังตุกเน่ากระเดียมาเตะเนาะ
น้อง น้องหัก
หักแล้วเหรอ แม่ เมื่อวานต้นเดียวพอแล้วติ
เรามาจ้า
อือฮึขึ้นหน่อยเด้อ
ชอบมาใช่ป่ะ เจ้าเอ้ยเจ้าเจ็ดเจ้าเจ็ดเจ็ดเดียว เฮ้
แตว เอาทุกคน ตอนนี้เฮากะซีกลับบ้านแล้ว มันค่ำแล้ว <laughs> ค่ำแล้ว มันเริ่มสี่อันค่ำแล้วประมาณจะน่าจะสาม สี่โมงแล้วสามสี่โมงแล้วแต่ว่าตะเวน <laughs> ยังอยู่ท้องฟ้าเลยจ้า ก็คือเขาสิกลับไปอันอันนี้ก็ ไซยะ เมอุ้ยตาย <laughs> เขาก็จะกลับไปไซยะเนาะ ว่าตอนนี้เขาอยู่ห้วยเลิกห้วยเลิกหรือว่าอยู่น้ำสวนนี่แหละเขาสิกลับบ้าน วันนี้เขามารับจ้างตัดมันจ้า อยู่บ้านละลาบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยมาตัดมันพามันอินมารับจ้างเพื่อเอาเงินไปโรงเรียนกัน <laughs> เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กะฝาก เอฟ ซี บ่สู่ผู้สุคนติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าสู้กดข้ามโฆษณาเด้อ <laughs> แล้วก็ฝากให้ เอฟ ซี เบิ่งคลิปให้จบเด้อ <laughs> เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะกะสิได้กล่าวคำว่าสบายดี